สวัสดีครับ วันนี้ผมนำเสนอเรื่องของเอ่อ การติดตั้ง เครื่องวัดความชื้นในดิน หรือที่เรียกว่า Tensiometer นะครับ บางคนซื้อมาแล้วก็อาจจะติดตั้งไม่เป็นนะครับ เราก็ต้องเลือกจุดก่อนใต้ต้นไม้นะครับ เลือกจุดแล้วเราก็ขุดหลุมให้ลึกประมาณ สามสิบ เซน หลังจากนั้นเราก็เอาดินบางส่วนนะครับมาร่อนนะครับ ดินดินในสวนนะครับ ห้ามเอาดินนอกสวนนะครับ เอาดินในสวนนะที่เราขุดขึ้นมามาร่อนนะครับ แล้วแล้วเราก็เอาไป ชุบน้ำให้มันเหนียวเหนียว หลังจากนั้นเราก็เอาเครื่องวัดความชื้นในดินเนี่ย วางลงไปนะครับ ตั้งให้เป็นแนวตรงนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาดินที่เราผสมน้ำเปียกๆเนี่ยแหละครับ เหนียวๆเนี่ยนะครับ ดินที่เราร่อนแล้วนะครับ เอาใส่ลงไปพื้นข้างล่างเพื่อให้ มันแนบสนิทกับตัวกระเปาะ ของเครื่องวัดความชื้นในดินนะครับ ก็ต้องเป็นดินที่เหนียวๆหน่อยนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าดินเหนียวนะครับ ก็คือดินที่ถูกความชื้นมาแล้วนะครับ ใส่น้ำลงไปผสมกับน้ำ พอมันเริ่มแฉะๆเราก็เอามาใส่นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ เราก็เอาดินที่เราขุดขึ้นมา ใส่ทับลงไปอีกนะครับ ให้ ให้เต็มนะครับ ให้เต็มหลุมแล้วก็ให้แน่นนะครับ ก็ทำด้วยความระมัดระวังนะครับ เดี๋ยว กระเปาะมันจะหักนะครับ อาจจะใช้ไม้นะครับ เล็กๆนะค่อยๆกดทับลงไป ค่อยๆทำให้ดินมันแน่นนะครับ ค่อยๆใส่ดินไปทีละน้อยนะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆทำ นี่ก็จะ ช่วยทำให้ ตัวกระเปาะ มันแนบสนิทกับ ดินได้มากที่สุดนะครับ ยิ่งได้แนบสนิท มากที่สุดเท่าไหร่ การค่าที่ได้ออกมานะครับ ในเรื่องของความชื้นดินก็จะมี ค่าที่ค่อนข้างที่จะตรงกับความเป็นจริงนะครับ บางคนเอาก้อนหินเอาอะไรลงไปนะครับ มันก็จะไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับ ค่าที่ได้ออกมาก็อาจจะ error ได้นะครับ จากนั้นเราก็พยายาม กดทับลงไปอาจจะใช้ด้ามจอบในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ค่อยๆกระแทกให้ให้ดินมันแน่นนะครับ อันนี้เราต้องการความแน่นด้วยนะครับ ให้แน่นมากนะครับ เพื่อให้อนุภาคดินมันไป เกาะกับกระเปาะข้างล่างนะครับ หลังจากนั้นเราก็ หมุนฝาจุกข้างบนออกนะครับ แล้วก็ใช้สลิงดูดน้ำนะครับ อันนี้ ต้องเป็นน้ำสะอาดเท่านั้นนะครับ น้ำสกปรกใช้ไม่ได้นะครับ เป็นน้ำสะอาดนะครับ ก็จะต้มหรือไม่ต้มก็ได้นะครับ แต่ขอให้เป็นน้ำสะอาด ผ่านการกรองมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูดแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ด้านบนของเครื่องวัดความชื้นในดินนะครับ ยกตัวอย่างอันนี้ในใต้ต้นลำไยเนี่ยเราก็จะปักอยู่ตรงบริเวณที่ระบบน้ำมันเหวี่ยงถึงนะครับ อันนี้เป็นระบบสปริงเกอร์ เราก็จะปักตรงบริเวณที่น้ำมันถึงนะครับ เราใส่จนเต็มนะครับ ใส่จนเต็ม ถ้าไม่เต็มเราก็ต้องใส่ให้เต็มนะครับ จนเข็มมันอยู่ตรงเลขศูนย์นะครับ แล้วก็ปิดฝาให้แน่นนะครับ จากนั้นเราก็เปิดสปริงเกอร์ได้นะครับ แล้วก็ทำให้มันมีความชื้นนะครับ ถ้าเราไม่ไม่ให้น้ำนะครับ เข็มเขาจะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าดินมันดูดน้ำออกไปนะครับ นี่เราก็สังเกตได้นะครับ